สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาทอดไก่ทอดน้ำปลา เหลืองๆพี่น้องเห็นบ่ ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเด้อ บ่อยากใส่น้ำมันหลาย ไก่ทอดน้ำปลานะคะ เหลืองๆใกล้สิเสร็จแล้ว ขั้นตอนก็บ่ยากหรอกพี่น้อง เอาไก่ล้างเกลือ ล้างเกลือคั้นๆออก แล้วก็มาหมักน้ำปลาประมาณ 5 นาที แล้วก็ทอด เดี๋ยวแม่เพชรโชคจะจัดใส่จาน เป็นอันเสร็จพี่น้อง ไก่ทอดน้ำปลา อันนี้เป็ด เป็ดอบน้ำผึ้ง ซื้อมา บ่มีหยังเฮ็ด แม่เพชรโชคก็มาเฮ็ดกิน น่ากินบ่พี่น้อง ไก่ทอดน้ำปลา เป็ดอบน้ำผึ้ง นี่ ทางนี้ก็หมูกรอบ นี่ก็หมูกรอบ นี่ หมูกรอบ ผลไม้ ผลไม้ก็มีเงาะ แก้วมังกร อันนี้อินทผลัม อินทผลัมสดพี่น้อง บ่มีอิหยังพิเศษดอก พิเศษคืออยากกิน แม่เพชรโชคก็เลยเฮ็ด มาเด้อ ผู้ใดอยากมา มา มา มากินกับแม่เพชรโชคเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ